ขึ้นสถานะนี้แต่ไม่มี SMS ส่งมาเลย เตรียมรับเงิน 5000 บาทในวันที่ 24 เมษายนนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพ่อพี่แม่ป้าปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับแล้วก็ข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดวันที่ 24 เมษายนนะครับวันนี้จะเป็นวันที่มีการโอนเงินนะครับมากที่สุดถึง 700,000 รายกันเลยทีเดียวนะครับโดยแบ่งเป็น 2 กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่นำส่งข้อมูลเนี่ยจำนวน 500,000 รายและกลุ่มที่ 2 เป็นกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์ได้ถึง 200,000 รายนะครับซึ่งช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาน่าจะมีการโอนเงินเข้าไปแล้วนะครับในช่วงตีหนึ่งกว่าๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเริ่มโอนกันในช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมานั่นเองนะครับและมีผู้ใช้งาน Facebook รายหนึ่งนะครับมีการโพสต์ข้อความเอาไว้นะครับว่า เมื่อกี้นะครับโทรไปที่ธนาคารกรุงไทยเขาบอกว่าผ่านแล้วค่ะจะมีการโอนเงินให้วันที่ 24 เมษายนนี้เป็นต้นไปค่ะก็คือวันนี้นั่นเองนะครับถ้าใครที่ได้รับแล้วสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับนายเอกมาได้หรือคอมเมนต์แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนที่อยู่ในสมาชิกที่เป็นสมาชิกช่องนายเอกได้นะครับหรือใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกสามารถฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆล่าสุดแบบนี้นะครับและ คนนี้นะครับเขาก็ได้บอกว่าวันนี้ 24 จะมีเงินเข้าโดยเขาเนี่ยได้โทรไปที่เบอร์นะครับ 021111111 โทรติดยากมากรอสายนานหน่อย ใครขึ้นสถานะแบบนี้ รอวันที่ 24 นี้ นะคะถ้า ยังไม่มี SMS ส่งมาคือให้คุณผ่านแน่นอนนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับนายเอกก็ไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่าเบอร์เนี่ย นะครับน่าจะไม่ใช่เป็นเบอร์ของธนาคารกรุงไทยนะครับเพราะธนาคารกรุงไทยเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้เบอร์นี้นะครับคุ้นๆนะครับว่าจะมี 44 ด้วยนะครับ ไม่ได้ใช้เป็นเบอร์นี้นะครับก็น่าจะเป็นข่าวที่ปั่นกระแสสร้างกระแสขึ้นมานะครับตรงนี้ก็ต้องขออธิบายให้กับพ่อพี่แม่ป้าที่ กำลังรับชมรับฟังอยู่ตรงนี้ณขณะนี้นะครับก็ขอให้รับชมข่าวอย่างมีวิจารณญาณนะครับดูข่าวจากทางทีวีจะเป็นดีที่สุดนะครับจากทางเฟซทางไลน์อะไรอย่างเงี้ยบางทีเป็นการปั่นกระแสปั่นข่าวขึ้นมานะครับเดี๋ยวนายเอกจะอธิบายให้ฟังนะครับถ้าแบบน่าเชื่อถือได้ก็มารับชมรับฟังช่องนายเอกเนี่ยนะครับเป็นข่าวที่กรองมาแล้วและน่าเชื่อถือได้ที่สุดนะครับก็นำข่าวมาจากสำนักข่าวดังๆแล้วก็ข่าวจากทีวีนะครับพวกเฟซพวกอะไรต่างๆเนี่ยบางที ข่าวไม่จริงนะครับบางทีข่าวไม่จริงนะครับตรงนี้ จะขออธิบายให้ฟังนะครับว่าสถานะอยู่ในระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งตอนนี้มีคนที่อยู่ระหว่างสถานะนี้เยอะมากนะครับเพราะว่ามีการตรวจสอบข้อมูลเข้าไปเนี่ย ตรงนี้นะครับเป็นจำนวน6ล้านกว่าคนนะครับเป็นการตรวจสอบข้อมูลก็เป็นคนที่อยู่สถานะนี้ทั้งหมดนะครับแต่ตอนนี้นะครับสถานะนี้จะเปลี่ยนเนี่ยในวัน ที่ผ่านมาก็คือวันที่ 22 23 เปลี่ยนกันเยอะเหมือนกันนะครับไม่ทราบแน่ชัดว่าจำนวนเนี่ยเป็นกี่ล้านคนนะครับตรงนี้นะครับก็น่าจะเยอะอยู่แต่คนที่ได้เงินจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ 24 นี้นะครับในสถานะนี้ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะได้รับเงินเพียงแค่ 500,000 คนนะครับจากหลายล้านคนเนี่ยนะครับที่ขึ้นอยู่สถานะนี้และได้รับ SMS หรืออะไรต่างๆหรือยังไม่ได้รับเนี่ยนะครับในวันที่ 24 ก็คือวันนี้อาจจะได้รับเงินโอนเข้าไปเลยนะครับ เป็นเพียงจำนวนส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับแค่ 500,000 คนเท่านั้นสำหรับสถานะนี้นะครับและอีก 200,000 คนสำหรับสถานะที่เขาไปขอทบทวนสิทธิ์นะครับและเขาอยู่ในกลุ่มของผู้ที่มีใบนะครับประกอบอาชีพต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่วินมอเตอร์ไซค์พี่ขับรถแท็กซี่นะครับพี่หมอนวดนะครับที่มีใบประกอบโรคศิลป์อะไรต่างๆตรงนี้นะครับก็จะได้รับเงินนะครับในวันนี้คือวันที่ 24 ไปทันทีอีก 200,000 รายรวมเป็นทั้งสิ้นนะครับ 700,000 รายและใครที่ยังไม่ได้ซึ่งท่านอยู่ในระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มเนี่ยต้องขอชี้แจงอย่างนี้นะครับท่านจะไม่ 100% นะครับว่าจะได้หรือไม่ได้ท่านอาจจะ ไปอยู่ในกลุ่มที่ไม่ได้ มันอาจจะขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าใครที่ขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ จากสถานะนี้นะครับ สถานะที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบและเปลี่ยนไปว่าไม่ได้รับสิทธิ์ก็คือเป็นสีแดงนะครับ ที่ท่านลวรณชอบเรียกว่าสีแดงสีแดงเนี่ยก็คือมันขึ้นข้อความว่าไม่ได้รับสิทธิ์ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าท่านคิดว่าตัวท่านเองเนี่ย มีความเดือดร้อนจริงๆ ท่านสามารถยื่นขอทบทวนได้นะครับ ยื่นขอทบทวนได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ยังมีหลายคนที่ได้ SMS นะครับ และสถานะเปลี่ยนกันอีกมากมายนะครับ ก็สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้พูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้นายเอกขอเอาใจช่วยนะครับ ก็ถ้าเดือดร้อนจริงๆนะครับ เป็นสีแดงก็ขอให้ยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับ ในการยื่นทบทวนสิทธิ์เนี่ยก็จะมีคนที่เรียกว่าผู้พิทักษ์สิทธิ์นะครับ ผู้พิทักษ์สิทธิ์เนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่นะครับของฝ่ายปกครองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลัง ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทย กระทรวงมหาดไทยประกอบไปด้วย ผู้ว่านะครับเป็นแกนนำเลยนะครับในระดับจังหวัดนะครับ แล้วก็จะมาถึงนายอำเภอปลัดอำเภอ แล้วก็จะเป็นกำนัน แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยแล้วก็รวมด้วย ทางกระทรวงการคลังก็จะส่งมาพนักงานนะครับของคลังจังหวัดจะส่งมาด้วย และจะไปหาท่านถึงบ้านนะครับ ซึ่งสำหรับข้อมูลตรงนี้นะครับ ล่าสุดมีการลงพื้นที่ไปแล้วนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ เมื่อวานมีภาพหลุดออกมาแล้ว คนที่จะไปตรวจนะครับท่านที่บ้านนะครับ ก็จะมีป้ายคล้องคอนะครับ เขียนว่าผู้พิทักษ์สิทธิ์แล้วก็จะมีเบอร์โทรอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวนายเอกจะนำภาพมาให้ดูว่า ผู้พิทักษ์สิทธิ์เนี่ย มี รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือเป็นคนในพื้นที่นั่นแหละนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น กำนันกับผู้ใหญ่บ้านนะครับ เป็นแกนนำไปลงไปหาท่านเองถึงพื้นที่ แต่ก่อนที่จะไปหาเนี่ยเขาจะมีการโทรนัดก่อนนะครับ ไม่ต้องตกใจ แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ ไปทำงานหรืออะไรต่างๆ ที่ว่า บางคนอยากจะออกจากบ้าน หรือบางคนไปธุระปะปังตรงไหนตรงเนี้ยนะครับ ก็คือ ไม่อยากจะออกเลยรอแต่ หน่วยงานเข้ามาตรวจสอบอย่างนี้ก็คือ ไม่ต้องถึงขนาดขั้นว่าโอ้โหเฝ้ารอเลยนะครับ ว่าเขาจะมาเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ครับ เดี๋ยวถ้าเขาก่อนจะมาเนี่ยเขาจะโทรมาก่อนนะครับ โทรมานัดหมายกับเราก่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ก็น่าจะมีการลงพื้นที่อีกนะครับ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไร นายเอกจะนำมาเสนอให้กับพ่อพี่แม่ป้าได้รับชมรับฟังกัน ก่อนใครกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับช่องของเรานะครับ ตรงนี้ถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปนะครับ ก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครที่ได้รับความรู้อย่างไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอคลิปนี้ไปก่อนนะครับ ก็ต้องฝากไว้ว่าเช้าวันใหม่สดใสแน่นอนนะครับนี่นะครับฟ้าหลังฝนยังมีเสมอนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านตั้งสตินะครับ แล้วก็ผ่านพ้นนะครับวิกฤตการณ์ตรงนี้ไปให้ได้นะครับนายเอกขอเป็นกำลังใจให้นะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ